บอกกติกาก่อนไหมอ่ะคนคนดู
เอางี้อาจจะบอกว่ากติกาก็คือจะแจกให้คนละยี่สิบบาท เพื่อไปซื้อของซื้ออะไรก็ได้ให้ถูกใจมากที่สุด เยอะที่สุดหรือว่าดูดีที่สุดยี่สิบบาททำได้เพื่อ เอ็น จี
โอเคไป
ยี่สิบบาท อืม อ่ะ อ่ะ
หนึ่งสองไป
เด็กๆให้เด็กๆเข้าไปก่อน เราห้าไปไกล
ตามสามคนนี้ไปหน่อย
ใช้เงินให้คุ้มค่าในราคา ยี่สิบบาทนะทุกคน ยี่สิบบาทคือเมื่อกี้ผ่านกระจับมาหรือว่าถั่ว ยี่สิบ ก็หมดแล้วอะ
นี่ไงเกาลัด
ยี่สิบบาท
ขายผลไม้ฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่
มันเกินอ่ะ ได้ยี่สิบบาท
ร้อยละสิบบาท
ใช่ ยี่สิบบาทโอเคโอเค
แม่นี่มาเดี๋ยวพอดีที่จวกแล้วคุณ
แยกแยกน้ำจิ้มค่ะได้แล้วค่ะ
หนูรู้แล้วว่าหนูจะซื้ออะไร
เราได้แล้ว เราได้แล้ว
ไม่สามารถที่จะตามลูกโบไปได้ไหว
โอ้ยของเราต้องย่างก่อนนะแม่ของเราได้แล้วแม่ พูดได้นี้ รอรอตอนนี้ก็กำลังไปซื้อแก๊สอยู่นะคะ
Oh no!
ซื้อแก๊สแล้วก็รอก่อนมันจะสุก
นั่นไงผัดไทยไง แต่หนูได้แล้วอ่ะ
นัตตี้ไปไหน
แม่ผัดไทย
โอ้ยเขามีเงิน ได้อะไรคะโชว์หน่อยค่ะ ยี่สิบบาทที่จะต้องซื้อค่ะ
ยี่สิบบาทตามกฎกติกานะ
แต่กติกาดิ
แม่เอาเท่าไหร่
ไหนยี่สิบบาทคืออะไรคะ อ๋อนี่คือยี่สิบบาทเหรอคะ
ปีกไก่ ร้อนๆเลยค่ะสามไม้ยี่สิบปีกอ้วนๆเลยเอ๊ต้องถูกใจแน่ๆค่ะ
ว้าว
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาจ้าร้อนๆเลยจ้าสามไม้ยี่สิบไม้ใหญ่ๆ ต้องชอบแน่ๆ
โอเค
ต้องชอบแน่ๆ
เดี๋ยวถือไว้ก่อนนะไม่บอกว่าชอบหรือเปล่า
เออ
แต่ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ไปร้านหมูกระทะไม่พลาดอันนี้อาจารย์ติ๊กชอบกิน <laughs> อร่อย
すごい。
ไปกินเพื่อ
ไม้ละสิบบาทใช่ไหม
วันละสิบบาทใช่
อ้าว
ไหนดู
อ่ะ
โอ้โหยังไม่ตัดสินยังไม่ตัดสินรออีกสองคนรออีกสองคน
พี่พิษยี่สิบบาทเรียบร้อยค่ะ
อ๋อโอเค
อ้าวเอาดูดิดูดูอ๋อนี่คืออะไรอ่ะ
ให้อาจารย์ดูดิ
เป็นของที่อาจารย์ต้องกินแน่นอนยี่สิบบาท
ต้องกินแน่นอนยี่สิบบาทมันคืออะไร
ค่ะ คือบะหมี่ซั่ว
อ๋อมีซั่ว
กับอะไรลูกชิ้นเอ็น
อะไรลูกชิ้นเอ็น
ไม้ละสิบบาทกินตังแค่นี้
มีซั่วสิบบาทโอเค
อ๋อ
อ่ะ
โอเค
อ่าโอเค
พี่ไม่พลาด
ได้อะไรมา
นี่ค่ะลูกชิ้นไม่ใช่ไม้กวาดนะคะ เออแม้จะเป็นแม่มดขี่ไม้กวาดแต่เอาลูกชิ้นมาฝากนะคะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้น้องแนทบอกว่าพี่เกดเป็นคนที่ใช้ความสวยไม่เป็น ใช้ความฮาอย่างเดียว โอ้ยอดเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวเราไปตัดสินกันในรถว่าใครชนะ
อ่ะทุกคนโชว์ของ
เย้
ไอ อันนี้ของลูกโบ
อันนี้รับรองได้ว่า
ของลูกแน ท
เย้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 
ของลูกเกด
ตัดสินบนความชอบของแท้จริง
ของอาจารย์แม่โชว์
เย้
ไม่ลำเอียงเด็ดขาด
อืม ของอัชราไหน
หอม
เลย
อ่ะถือให้หน่อย
ของพี่อะคืออะไร
นี่
โอเค
นี่
ทำ
อ้าว
อ่ะฝากถือไป
อ้าว
ขยับก่อน
นะคะ
เน็ตเอาเน็ตขึ้นมาก่อนแดกจะได้นั่งได้ลูกอ่ะมา
อ่า ทำให้เรารู้ว่า
อัชราเอามาเดี๋ยวแม่โชว์
คนรู้ใจเรานะคะว่าว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ
อัชรา
อืม
อาจารย์แม่เอาน้อยนา
นี
อัช่ราเป็น
อ่า
อ่าอะไรนะเห็ด
เห็ด
พัน อ่าหมูนะคะ
เบคอนเบคอนมันเผ็ด
ส่วนโบ
อ่า เบคอน
อืม
โบเอาไก่ย่างปีกไก่ย่างนะ
ไก่ปีกไก่ย่าง
ส่วน อ่าแนท เอาเป็นหมี่ซั่วกับ
มีสองอย่าง นี่
ลูกชิ้นเอ็นนะ
เนื้อ
อืมเนื้อด้วย
ตามงบตามงบลูกชิ้นเนื้ออ่า
ตามงบ
นี
ส่วน่อา
ตามง
ส่วน เกต
อืม
นะเกตเป็นลูกชิ้นแดง
เอาลูกชิ้น อืม
นะเอเมนะคะพี่น้องก็มาฟังนะ
เนี่ยอันนี้
อันดับแรกอันดับหนึ่งผู้ที่ได้ชนะอันดับหนึ่งคือ
แต้มแต้มแต้ม
มันมีเสียง มีเสียงทำทาราแรมแทมแทมมา
แต้มแต้ม
น้อยนะ
เย้
เพราะว่าแม่รู้ใจสุดแล้วซื้อมาแล้วทำให้กินตลอดนะอ่าอันดับสองก็คือ
เดี๋ยวเอานี้ไปลงให้
ปีกไก่ย่าง เออนะ
อ่า
เราจะเข้ารอบไหมจะเข้ารอบอย่างเดียว
เขารวมเขารวมพอแล้ว
หนึ่งระวังกัน
อันดับสามก็คือจริงๆอันดับสามอันดับสองเนี่ยดูตัวอันดับสามกับอันดับสี่มันดูแบบไล่ๆกันมากนะเพราะว่า เอาเอาพูดถึงจริงๆนะก็คือมีส่วนชอบแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสในการกินอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ไม่นั้นก็ไม่แสวงหาเท่าไหร่แต่ก็กินเวลามันนะก็คือ
กินได้
ลูกชิ้นแดงทอดกับ เห็ดพัน
เห็ด เบคอนอู
เบคอ น นะ
้อ่า
ผัด
ล้างท้าย
ผัดหมี่ทำไมผัดหมี่ล้างท้ายรู้ไหมคะ เพราะว่าหมี่ซั่ว
เป็นบางเป็นบางที่
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะกินทุกโอกาสเนี่ยเอาง่ายๆอย่างขนาดไม่เหนียมทำมาเมื่อวานไม่ได้กินเลยนะเพราะว่ามันมันเรารู้สึกว่าเออบางอย่างมันมันเราเลือกกินได้อะไรเงี้ยนะแต่ลูกชิ้นเอ็นก็โอเคก็แต่รวมทั้งหมดแล้ว ถือว่าทุกคนรู้ใจมา
เย้
เย้
ก สุดยอดสุดยอดนะ
คือกินทุกอย่างค่ะ
เนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาทำให้เรารู้จักกันและกันแล้วก็เข้าใจกันและกันแม้ยี่สิบบาทเรายังซื้อของที่คนคนที่เรารักชอบได้เลยนั่นแสดงว่าเราเป็นคนใส่ใจ นะพี่น้องเป็นคนดีมากงั้นเราจะกินของที่เราซื้อมาด้วยกัน นะ
เย
แล้ววันนี้เราก็
้